ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ <coughs> แวะชมสวนหลังบ้านสักนิดนึงครับผม ว่ายังไง ฮะ อะไรเหรอ ฮะ ก็ให้แล้วไงนั่นน่ะ ข้าวน่ะให้แล้ว จะเอาอะไร อ๋อ จะเอาหญ้า ก็ <laughs> จะเอาหญ้าเหรอ อ่า เดี๋ยวจะหามาให้ ครับ อันนี้ก็คือลูกห่านที่ อ่า ฟักจากตู้ฟักแล้วก็แยกมาอนุบาลไว้ครับผม ก็จำหน่ายไปหลายตัวแล้วครับผม แล้วก็มีลูกเป็ด อ่า ลูกเป็ด เป็ดคอกนี้ก็คือที่สวนครับ เขาออกจากที่สวน ก็เลยนำมาอนุบาลไว้ที่นี่ก่อนครับผม อ่า เนี่ยฮะ ก็คือ <coughs> สวนหย่อม หลังบ้าน <laughs> ครับผม ก็มีผักมี อ่า เป็ดไก่ แล้วก็ห่าน ว่ายังไง หืม อืม รู้สึกจะเจรจาเก่งเหลือเกิน อ่า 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 ในนี้ก็เลี้ยงปูครับ เลี้ยงปูไว้ ครับ ผัก มีปูนะฮะ ใน ในบ่อเนี่ยเลี้ยงปูไว้ครับผม มีหลายตัว แล้วก็ผักนะผักเป็นผักปลอดสารพิษครับผม คนดูแลก็ยายหนองครับ <laughs> ตรงนี้ยายหนองก็เป็นคนจัดการ พริก พริกก็มีนะ ออกลูกแล้ว อืม อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนี้จะเป็นลูกไก่ที่มาจากสวนนะครับ แม่ไก่ที่ออกจากสวนนะครับ ก็คือ เป็นสายพันธุ์ไก่ชนนะ กลุ่มนี้ ก็จะพอออกปุ๊บผมก็จะแยกมา มาอนุบาลที่นี่ไว้ก่อนครับ ก็พอโตเสร็จแล้วก็จะเอา กลับไป เลี้ยงที่นู่นครับผม อืม รู้สึกว่าต้องการหญ้าครับ ไม่ใช่อะไรเลยเมียเขาต้องการหญ้า ถ้ามีหญ้าให้เขากินก็จะ ชอบ เนี่ยนะ อ่า เนี่ยครับ เพราะสิ่งที่เขาชอบก็คือหญ้าฮะ พอเวลาเราเอามาให้นี่โอ้ย ก็คือของชอบก็คือของชอบฮะ ไม่ว่าแต่คนหรือสัตว์หรืออะไรเงี้ยฮะ อันนู้นหัวอาหารกับปลายข้าวผสมกันเขาก็ยังไม่ค่อยกินอะไร ก็คืออิ่มแล้วแหละ <laughs> แต่ถ้าหญ้ามาเนี่ยก็อย่างเงี้ยฮะ จะและเล็มอยู่ทั้งวัน ครับ ตัวขาวนี่ก็คือจริงๆไซส์นี้น่ะ ถ้าเป็นสีเทาน่ะผมขายไปหมดแล้ว แต่ทีนี้พอยังเหลืออยู่ก็ จะ คิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวผู้หรือยังไงนี่แหละตัวเนี้ย ผมก็ไม่ชำนาญเรื่องการดูเพศเมียหรือเพศผู้เท่าไหร่ ก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนครับ ห่านสีขาวครับ ส่วนห่านสีเทานี่คือก็จำหน่ายไปครับ ถ้าสองอาทิตย์ ก็มีคนมารับไปอยู่ ถ้าแรกเกิดก็ต้องอนุบาลไว้ก่อน ครับ ก็ผักปลอดสารพิษที่ สวนหย่อมที่บ้านนะฮะ เนี่ยพริกก็ไม่ได้ฉีดยานะครับ ใบ หงิกหรือว่าเป็นเพลี้ยก็ปล่อยมันเลยครับ ไม่ ไม่ได้สนใจ เพราะว่า <coughs> มันตรงนี้เราทำไม่มีสารพิษครับผม ก็ปล่อยไปเลยครับ อ่าเนี่ยก่อนออกจากสวนครับผม ก็ <laughs> เนี่ยชีวิตชาวไร่เกษตรกร ชาวไร่ชาวนาครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปเอ่อ ที่สวนแคนตาลูปนะครับวันนี้ ครับผม อ่าลูกค้าที่ออเดอร์แตงไว้ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นตอนบ่ายนะครับ จะเอาไปส่งตาม อ่าแม่ค้าต่างๆที่ออเดอร์แคนตาลูปไว้ ครับผมก็เมื่อวานได้ออเดอร์มาหลายเจ้าอยู่ครับผม ท่านที่ต้องการแคนตาลูปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผม อันนี้คือพามาดูสวนหย่อนสวนสวนหย่อมครับผมสวนหย่อมเอ่อสวนผักนะครับสวนผักเป็นสวนหย่อมเล็กๆครับอยู่ อ่าข้างบ้านนี่แหละครับผมอันนี้ต้องทำตะข่ายไว้ครับเพราะว่าลิงลิงจะเข้ามาเด็ดหมดเลยครับถ้าไม่ทำไว้ ครับผม <coughs> ก็ ยายเขาเป็นคนดูแลนะครับยายน้องครับผมตรงนี้ ผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยตรงนี้ ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามครับผม เกษตรกรก็ มี กิจกรรมทุกวันครับผม ก็มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมโอกาสหน้าจะมา อัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ